เรามารีวิวน้ำปั่นสักหน่อยเดี๋ยว
ปั่นเหรอครับ ชื่อร้านอะไรเอ่ย ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ต้องมานะครับ เดี๋ยวจะทิ้ง location ไว้ให้คุณนะ
ไม่รู้อะแต่ว่าเรามาชิมน้ำปั่นก่อน ดูว่ารสชาติจะ
อร่อยจัด
เป็นยังไงนะ จะสู้ระดับร้านแถวหน้าได้หรือเปล่านะ
ได้อยู่แล้ว
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
โอเค เราสั่งเป็นโกโก้ทั้งสามคนนะครับ
โกโก้สามแก้วเลยฮะ
โอ้โหชิมไปเลยนะครับ
อื้อหือภาพจักรวาลขึ้นมาหมดละ
โอ้
เวอร์เหรียญใหญ่สูง
ขึ้นสมอง ขึ้นสมองอร่อย อร่อยครับ อร่อย อร่อย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตัวยุทธได้ยังเอาบ่เห็นติป้ายมันบอกหยุดอ่ะไปหยุดตัวเนาะกูจะไปต้องเนี่ยบัดนี้เดี๋ยวอยู่เฮงเฝ้าอยู่นี่ดูนี่ป้ายหยุดอยู่น่ะเนี่ยมันเป็นป้ายมันบอกหยุดไปเขาก็ถือจับตัวนี่โอ้ถือจับตัวนี่เป็นป้าย